สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Vlog อี พี เจ็ด นะครับเอ่อวันนี้ เนื้อหาคอนเทนต์จะเป็นเกี่ยวกับ หนึ่ง วันในแคมป์ MSC ว่าพวกเราทำอะไรบ้างนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ประมาณสามโมงเย็นนะครับผมเพิ่งไปส่งแผ่นรองมา ตื่นแปรงฟันล้างหน้า ไปส่งแผ่นรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เยอะมากเลยก็เอาน้องๆไปขนด้วย โอเค เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวนะฮะ สั่งข้าวมากินกันครับ ตอนแรกออกไปดูข้างนอกแล้ว ไม่รู้จะกินอะไร ก็เลยกลับมา ไลน์แมน GrabFood ก็ว่าไป ตุ๊ด
ขอบคุณค่ะ
ชื่อผู้ใช้นาย Julio นะครับ นี่เป็น บรรยากาศข้างล่าง ก็เมนู ค่อนข้างเยอะเลยครับ นะไม่รู้คุณผู้ชมเห็นป่ะ เยอะมากครับ คือเยอะกว่าแถวบ้านผมนะ อันนี้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมผม happy มากๆ ในการที่มาอยู่เขาเรียกว่าสถานที่ที่เรามาอยู่เนี่ยมันอยู่ในโซน ผมอยู่ตรงเกษตรนวมินทร์นะ ของกินเยอะมาก แถวบ้านผมมันเพชรเกษมอะแต่คือมันค่อนข้างที่จะแบบว่าช่วงสายสองอะมันมันก็มันมันก็มีแหละ แต่มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้เพราะว่าตรงเนี้ยโอเคเลย นะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าสั่งอะไรกินนะครับ โอเคครับ พอดีพี่แม่บ้านเอาข้าวมาให้แล้ว โอ้ย นี่ของผมกับน้องปื้ม วันนี้สั่งเป็นกะเพราหมูกรอบ นะฮะ กินง่ายๆเนี่ยแหละ ส่วนน้องนันเนี่ย ต้องแยกกินนะ คืออันนี้คือผมผมผมเขาเรียกว่าอะไร เสียดายอย่างหนึ่งเวลาเราออกไปกินชาบูหรือไปกินอะไรอ่ะ คือน้องน้องเป็นอิสลามนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทานเนื้อหมูหรืออะไรได้ หรือว่าร้านที่มี ร้านที่มีเมนูจากหมายถึงว่าสมมติกินเมนูไก่ในร้านหมูก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามีเมนูหมูนึกออกไหม คือร้านที่จำหน่ายหมูอะทานไม่ได้เลย ผมว่าเข้าใจนะ ซึ่งเวลาเราไปงาน สมมติไม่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 ไปงาน เราไปกินกินเลี้ยงอะไรแบบเอยอยากฉลองอยากกินมื้อใหญ่อะไรสักมื้ออย่างเงี้ยก็เสียดายมากที่น้องไม่สามารถจอยได้ก็ทำได้แค่แบบมานั่งนั่งคุยนั่งพูดคุยอะไรเงี้ยครับ อืม เวลาสั่งอะไรก็ต้องแยกกันตลอดนะครับ ปื้มพี่สัมภาษณ์หน่อยดิ
ครับ
ทัวร์นี้แย่งมดคิวลกนันมะ
แย่งครับ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นให้ให้น้องมันไปให้น้องมันไป
เออโอเคโอเคฟังอย่างนี้ก็อุ่นใจ
ไม่ให้อะครับ
เออเราดันไม่ให้เราดันไม่ให้
เราเล่นเราเล่นไม่แย่ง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 
หยอกครับหยอก
ไม่แย่ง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 
เออไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ ออกมาอยู่ไกลเนาะก็ต้องรายงานแฟนทุกอย่างนะครับก็เดี๋ยวโทรแกล้งโทรก่อน จริงๆแล้วแฟนผมเนี่ยเป็นคนที่ หวานๆเหมือนกันนะแต่ว่าเขาไม่ชอบไปออกสื่อแต่ผมเนี่ยผมผมจะโทรหาเขา โดยที่ไม่บอกว่าว่าอัด vlog อยู่เดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยว่าเดี๋ยวผมแกล้งอ้อนนิดนึง
อะไร
ฮัลโหล
จ๋า
ทำอะไรอยู่ครับ
เพิ่งตื่นนะ
เพิ่งตื่นเหรอ
จ้ะ
คิดถึงไหม
คิดถึงจ้ะ
<laughs> อะไรนะ
อะไร
คิดถึงไหม
คิดถึง
เออจ้าเขาแอบอัด vlog อยู่
ก็ใส่เสีย
<laughs> โอเค เห็นนะเดี๋ยวถ้าไม่ไม่ไม่หน้ากล้องนะมันเป็นแบบไอ้นี่ไงหลังกล้องก็อ้อนโดนแน่เขาจะเอาคลิปนี้ลง YouTube
อ่ะไปทำอะไรอ่ะ
ทำ vlog วันหนึ่งของในแคมป์ครับ
อ๋อเหรอ
จ้าโอเคนะอ้วนเดี๋ยวเขาทักหาเดี๋ยวจะเตรียม stream แล้วทักหาเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเพิ่งกินข้าวเสร็จ โอเคนะคะ
เอา
จ้าจ้าจ้า ครับก็ ออกมาอยู่ไกลอะเนาะมันก็ต้อง อัปเดตนู่นนี่นั่นนะครับเวลาเราจะไปทำอะไรนะแต่ว่า ธรรมดาฮะเสือออกจากกรงแล้วนะฮะ
ไอจอนอ่ะภาพมันไม่เหมือนกับพันเก้าเลยเนี่ย อยากรู้ frame rate เฉย
เออ
อะไรนะ
อ๋อ ได้เลยครับ
เอาเลยครับป้าเอาเลยครับ
ได้กินได้เลยว่า ครับผม
ไม่เป็นไรครับเอาเลยเอาเลย
ๆไอ้จะ
อันนี้ทำอะไรกันน้องๆเตรียม warm
เตรียมเปิดกล่อง
เตรียมเปิดกล่องขายของแล้วก็เปิดกล่อง ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
อ่าสี่โมงครึ่งพี่
สี่โมงครึ่งแล้วโอเค เฮ้ยเดี๋ยวไหนๆไหนนะพาชม gaming gear หน่อยนะครับผมพาชม gaming gear ไปเกือบลืม อันนี้ก็ของเจ้าแมนนะครับเป็น เอฟ เค เอ่อ เอฟ เค ทู บี นะ นะครับแล้วก็เมาส์รองก็เป็น G Pro นะฮะหูฟัง
ครับ
Bose คิว ซี นะสีขาวของเจ้าแมนนะครับอันนี้เครื่องผมเองนะฮะเป็น เมาส์ Cygen นะครับ
บอกเลยว่าฟูอะ
หลายๆคนถามว่า Cygen คืออะไรพี่มันคือแบรนด์ถ้าพูดเข้าใจคือแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นเจ้าของเก่าของ Zowie อ่ะเขาแยกตัวออกมาทำเองนะครับก่อนจะโดน take BenQ นะอันนี้ข้อมูลคร่าวๆที่ผม รู้มานะพวกระดับโลกใช้เยอะนะเสน่ห์ของเมาส์เนี้ยมันจะเป็นทรงเหมือน อี ซี ทู นะครับแต่ว่า มันมีอัตราการคลิกที่เร็วมากที่เขาเขาแบบว่าโปรโมทกันนะอันนี้ ดี พี ไอ polling rate อันนี้คืออัตราการคลิกครับมันตอบสนองไวมากๆนะครับในการคลิก เออถ้าผมใช้จนลอกอันเนี้ยนะครับถามว่าทำไมไม่ใช้ G Pro ก็เหมือนเรา เราอยู่กับมันเยอะอะคุณผู้ชมเราอยู่กับมันเยอะมากในในชีวิตเนี้ยมันเป็นเหมือนการทำงานใช่ไหมครับแล้วก็บางทีเราก็อยากจะลองอะไรที่มันแบบใหม่ๆนึกออกปะอารมณ์เหมือนคุณเตะบอลอะคุณมีรองเท้าสตั๊ดคู่หนึ่งอะเออมันเป็นคู่ที่คุณชอบแหละแต่คุณก็อยากลองสีใหม่ๆอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นครับนี่ครับคีย์บอร์ดก็จะเป็นตัวของ Loga นะ นะครับส่วนไอตัว Logitech เนี่ยผมก็ยังมีอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ของตัว Loga เพราะว่าตัวนั้นอะปุ่มตรงเนี้ย มันฉีกหมดแล้ว เออ แล้วผมรู้สึกว่ามันกดแล้วมันลื่น มันลื่น นิ้วนิ้วมันลื่น ดับเบิลยู เอส ดี อะครับ ก็ยังเก็บไว้ที่บ้านอยู่นะครับ หูฟังก็เป็น Bose คิว ซี ครับ จี สามสามสาม แมวกัดนะฮะ อันนี้ก็เป็นเครื่องราง <laughs> แมวกัดจริงแมวกัดจริง อันนี้เป็นเครื่องรางที่แฟน แฟนผมเย็บให้นะครับ ผมชอบไปตัวนี้เขาเขาเรียกว่าตัวตอนตอน อันนี้ชื่อรู้สึกจะชื่อยูตะนะครับ ตัวตัวนี้ตัวนี้เบลล่ามั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออแฟนผมเย็บให้เลยนะ เป็นเครื่องรางครับ I won't give up on you ก็เหมือนแบบว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ในตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ เชื่อมั่นในตัวคุณ feel นั้นครับ อันนี้ก็เป็น Ducky Panda เป็นคีย์บอร์ดรองครับ หูฟังก็ต้องมาใช้ย้ายมาใช้หูฟังนี้นะครับ เป็น Sennheiser Game Zero ไม่สามารถที่จะใช้หูฟังคอนได้ที่เป็นตัว HyperX เพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนนะครับ ก็มีการ cap stream สองเครื่องนะฮะทุกคนเลย
เพิ่ม
นะครับ
มาเปิดกล่อง
อ่ะ
เปิดเลยเหรอ
ต่อไปก็เครื่องน้องนันเดี๋ยวพี่ขอนิดนึง อันนี้เป็นหูฟัง เอ้ยแผ่นรอง Steel Series นะครับ เป็น Face Can Edition แล้วก็ G Pro Super Light อะ
ไม่ใช่ธรรมดา
อ๋อ Pro ธรรมดาคีย์บอร์ดของ
โซวี
โซวี่โอเค
อันนี้ของใครนะ
แล้วก็เปิดกล่องเกลือไปแล้วด้วย <laughs> แอบเปิดกล่องเกลือนะนี่จอสองน้องนันนะครับ นี่ก็เป็นคีย์บอร์ดปกติเนาะ เป็นเครื่องรองนะครับ แล้วก็มีตุ๊กตานำโชค นี่กำลังใจนี่เหตุผลที่ยิงคูณสี่แม่นๆ
นี่นี่นี่
เอ้ย มาหนึ่งทองจัดไปเลยน้อง
ก็ไปเร็วไหม
จัดไปเลย
ถ้าเวลิวก็เกิน
คลิปพี่มันจะได้แบบว่ามีคนดูบึ้มบั้ม
เอ้า
เฮ้ย มีแถบหลอก น้องนันมันมีแถบหลอก
โอ้
อุ้ย โอ้โหยัดแม่
ยโบ
เอออยู่ เอ็ม สิบหก ด้วยซ้ำอยู่อยู่
อืม
เอ็ม สิบหก เอ้ยอยู่อยู่ MSC ก็ต้อง เอ็ม สิบหกฉลาม
ฉลาม
ฉลาม
โอเค
เอ้ยน้องเครื่องน้องปื้มนะครับ เป็นคีย์บอร์ดโลก้าเหมือนกัน โอ้โห
ใช่โหเขอะหน่อยเขอะหน่อย
เอ็ดแม่ดูร่องรอยการใช้ดิ หนักกว่ากูอีกเนี่ย นี่มึงปะอ๋อตัว M นี่คืออะไรลงรถ
ใช่ลงรถ
โหคือบ่งบอกว่าน้องขยันมากอะไม่ใช่หรอก ตอนแรกคีย์บอร์ดยังดีอยู่ พอพอเข้าแคมป์แบบจะทำเป็น feel feel ขยันให้พี่ เอาอะไรมาขูด ขูดให้รู้แบบว่าเออเล่นเยอะนะอะไรอย่างงี้หยอกหยอกนะครับ
ทำโชว์ทำโชว์
ก็เมาส์ก็จะเป็น เอฟ เค เหมือนเจ้าแมนเนาะใช่ป่ะแต่อันนี้จะเป็นเอฟ
ใช่ใช่เอฟ เค วัน บี
เค วัน บี อันนี้ก็เมาส์รอง
ใช่ ใช่
นั่นแน่ เออตอนตอนกูยังไม่ถ่ายไม่เห็นมีมาตั้งเพราะกูหยิบมาถ่ายอ๋อมีแล้ว
มี มีมี
อ๋อมีอยู่แล้วเหลือจะเชื่อ
มีตลอด
ไม่แตกแยก
มันแบบว่าพี่โฟกถ่ายยังพี่ ถ่ายยังเดี๋ยวผมเอามาตั้งนะฮะ
มีมี
สอง
จริง
ตลอด
เครื่องเหมือนกัน
พี่โป้ผมมีแนะนำห้องนี้อย่างหนึ่ง
ครับทำไมครับ
นี่ครับผม
อะไร
เนี่ยพันก้อนของนี้ครับเห็นตุ๊กตาไหมครับ
เอ้ยนี่ของของแฟนผม
แล้วดูลาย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 การนั่งดีๆ
ไหน คืออะไร
อ่า
ทำไม
จะได้รู้ว่าแฟนมองอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ เออผมว่าแล้วผมเก่งๆ
มึงมาทำงานนะ
ผมเก่งๆหลัง เออนี่เป็นตุ๊กตาแฟนผมเอาไว้ให้ นี่นะฮะให้เหมือนว่ามีแฟนดูอยู่เสมอนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นห้องในส่วนของ การ stream นะครับการก็หลักๆใช้ชีวิตที่นี่เลย
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ของมึงเนี่ย
ใช้ชีวิตที่นี่เลยนะครับประมาณหูทั้งวันอ่ะนะครับกินข้าวก็ข้างล่างนะ
เก็บไว้ตรง
กดกดต้องกินข้าวข้างล่าง เอาไว้นั่งพูดคุยกัน แต่ตอนนี้กำลังรอ รอ อันนี้คือโซฟาเนี่ยอะอัปเดตโซฟาเนี่ยจริงๆตอนนี้จะเป็นทีวีนะ เดี๋ยวไว้อาจจะมามี เอาไว้นั่งคุยแผนนั่งนันทนาการนะชิวๆไม่เป็นโซฟามันก็โอเคนะ นะครับนั่งดู ชิวๆดีก็มีแอร์มีแอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ นะแล้วก็มีตู้เย็นนะครับแต่ในตู้เย็นก็ยังไม่มีอะไร ก็ ชีวิตเราจะอยู่ที่ชั้นสามซะส่วนใหญ่ครับส่วนชั้นสองเนี่ยเดี๋ยว mobile พวก mobile จะมานะครับก็ รู้สึกผมรู้ line up คร่าวๆแล้วแต่เดี๋ยวรอรอประกาศอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับ mobile MSC ก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันครับแต่ก็คงวันหนึ่งจริงๆก็คงเจอกันแค่ข้างล่างนะคงเจอกันแค่ชั้นกินข้าวนะครับเพราะว่าทุกคนก็คง stream เล่นเกมฝึกซ้อมไปนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำนะครับผม เท่าไหร่ห้าโมงเท่าไหร่ มีซ้อมนะคุณรู้ไหมเนี่ย นั่นแน่
ไป
เน่
ไป
เน่ตื่นแล้วรู้รู้กันแล้ว
โอเค
กินข้าว โอเคผมอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนใส่เสื้อตัวเดิมเพราะว่ามันยังไม่ได้เลอะอะไรนะ ก็ เดี๋ยวลงไปพาไปดูโซน ไม่เดดูขั้นตอนการอุ้ยอุ้ย ดูขั้นตอนการ stream นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะสำหรับคนที่ไม่รู้ป่ะ
โอ้ยยังไงอันนั้นก็
โอเคครับก็เตรียมมา
ไอ้นั้น เอา
stream เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จนะเดี๋ยว stream
โอ้ยสัตว์
ก็เดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่ไม่เป็นเป็นผู้ชมหรือไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์นะดูคลิปนี้เนี่ยผมจะบอก
มึงต้องซูมก็ซูม เห็นไหม
ไอ้เปิดให้ดูดีกว่าไม่ได้บอก
มึงผ่านกล้องกูปะเนี่ย
อ่ะผมก็ตั้งว่ามีซ้อมทุ่มหนึ่งครับอ่าใช่ไหมฮะ
โอ้มึงต้องซูมก็ซูมอยู่ไอ้เหี้ยเอาจริงพี่ยืนอย่างนี้มองไม่
เห็นปะเนี่ย
เราก็
เห็นเลย
กล้องพี่อยู่ไหน
อ่าอันนี้ผมขออนุญาตคัดลอกเพื่อที่จะมาวางได้
เนี่ย
ไม่เป็นไร
ต่อนะ
ไม่ไอ้ปื้ม
ไม่เป็นไรนะ
แล้วก็วาง
นะ
ไอ้เหี้ยนันยืนตรงเนี้ย
เนี่ยมีซ้อมทุ่มหนึ่งแล้วก็เลือกแท็กเกมครับจะเป็นเกมอะไรก็ได้ผมเล่น
มันก็มองไม่เห็นนะเว้ยเอาจริงเอา
พับจี นะ
มันเห็นแบบเห็นแบบไม่ชัด
ผมก็พิมพ์ไปเลย player no เตรียมพิมพ์ตัว
มันต้องซูมแบบซูมอย่างเงี้ยซูมอย่างเงี้ย
P ก็บอกครับ พี แอลเนี่ยขึ้นมาแล้วแล้วก็เลือกพับ จี ปึ๊บใช่ไหมครับอ่ะ
กูดูให้นัน
ฮัลโหล
อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่อง stream นะก็จะแปลว่าเบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้
อ้าว ไม่ใช่มาแล้วเนี่ย
อันนี้กล้องเราผมเซตเรียบร้อยแล้ว อ่ะกด start stream ใช่ไหมครับ แล้วก็รอ
ฮัลโหล
นี่มันก็จะขึ้นถ่ายทอดสดอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดถ่ายทอดสดเลย
มีแต่เท่าไหร่กันอ่ะ
ตัวกริ๊ง
แปดพัน
อ่ะถ่ายทอดสดแล้วอ่ะเท่ากับตอนนี้ stream มานะเดี๋ยวรอคุณผู้ชมมา say hi
โอ้โหไอ้นันรอยเหี้ยอะไรอะเต็มหน้าเลยสัส
รอคุณผู้ชมมา say hi นิดนึง
เดี๋ยวกูลบให้
ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ย
รอมาโหลดครับอ่ะมาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
เซฟ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอการอ่านแชทนะ
มีคนตัดหน้าน้องไปลง
ไม่ได้
ผมไม่ซีนนะ
ของอ่าของของ stream นะครับเนี่ย
ต้องมีทองนะทุกคน
restream แป๊บ
ก็จะเป็นอย่างนี้มีความคิดเห็นอันนี้ก็ผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ส่งดาวอันนี้ก็เป็นยอดวิว
เดี๋ยวมานะครับทุกคน เดี๋ยวเพิ่งไปไหนสวัสดีครับมาเดี๋ยวนั้นมาเดี๋ยวนั้นมาครับ
นะครับอ่ะเนี่ยมาแล้วห้าคนฮัลโหลสวัสดีครับมีใคร
กล้องตัวเองเลยนะกูลบไปแล้ว
อยู่บ้างไหนพิมพ์ทักทายให้ผมหน่อย
เต็มหน้า
ได้
นะฮะพอดีคลิปนี้จะไปโผล่ใน
มึงเลยอะ
vlog นะ
เต็มอะเต็มเต็มอะ
รอแล้วรอใครจะเป็นคนแรก นะพอดีช่องไม่ดังครับแชมป์ก็เลยยังไม่ไหลฮะรอกัน สักคนหนึ่งเฮ้ยพิมพ์ให้กูหน่อยสวัสดีครับพี่โฟกอ่ะเออ เอามาแล้วนะฮะโอเคนี่มาแล้วมาเลยนะฮะ โอเคครับนี่นี่นะมาแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับนี่มาแล้ว
มาแล้วพี่หมูแมน
เอลลูมาแล้วหมูแมนกว่าจะตื่นพ่อหนุ่ม อ่านี่ครับนี่นะโอเคทุกคน say hi มาแล้วนะเดี๋ยวไปโผล่ใน vlog นะคลิปนี้ นะครับก็ประมาณนี้
อ่ะ มันรีตาร์ทฮัลโหล
นะครับเดี๋ยวอัดบรรยากาศการซ้อมมาให้ดูแล้วเดี๋ยวขอ warm ก่อนนะฮะโอเคเจอกันนะครับสวัสดีครับ ขวาคือเปิม ที่กำลังไป
ยิงได้นะพี่ไกลๆอ่ะ
น้องน้องน้อง
สวยพี่
เฮ้ย เอ้า
มา
มันมีอีก
แม่มาติดกูดิแม่มาติดกูดิ
มันเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
น่าจะใน smoke น่าจะ smoke ป่ะ
เอ่ อ
เข้าใจเข้าใจ
ระวังเปิมกดหัวนะ
เห็นแล้วในสโมกไกลในสโมกไกลพี่แฟดไปแมน
อ่าผมผ่านไปแล้ว
สโมกลูกไกลนะ
ฉีกซ้ายล่างตัวหนึ่งได้
แมนไหลซ้ายตบเลยไหลซ้ายเลยไหลซ้ายเลยไหลคู่เลยไหลคู่เลยไหลคู่เลยเดี๋ยวเราช้อนมัน
มาแล้วมาแล้ว
น็อกอีก
สวยบอก
สวยพี่
ดูซ้ายสโมกให้แมน ตายหมดแมน
สวยพี่สวย
สวยหมดหมดหมดเย้
แมนเก็บ option
มันขึ้นไม่ขายเปิ
เราพลิกใต้เนินได้
ได้แมน
ร์มพี่
เราพลิกใต้เนินทั้งหนึ่งได้พี่
ได้เหรอซ้ายมันซุนไม่เหรอมันโดนกดมาไม่เหรอ
ซ้ายซูนพี่พี่ต้องวนขวาพี่วนขวา
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
เออต้องขวา
ตีขวาขวาเงี้ย
ได้ได้ได้ โอเคครับก็ ซ้อมจบแล้วห้าเกมนะครับก็ยังไม่ค่อยเฟี้ยวอะไรวันนี้ก็แวะมาเซเว่นครับ ออกมาหาอะไรกิน ก็เป็นมื้อดึกครับเพื่อมาเตรียม ซื้อมื้อดึกนะ ผมเห็นปลาหมึกน่าทานมาก เพราะว่ามันยัง ห้าทุ่มนะครับ
น่าจะใช่เหรอ แต่ได้งานพรีเซนเตอร์งาน present อ่ะงาน present เนี่ย
ลาดเลยนะครับ
อันนี้เป็นคลิปวิดีโอเลย เนี่ยใส่เอฟเฟกต์กับเป็น
เขาเปิดเปิดถึงห้าทุ่มครับ ก็เลยต้องรีบออกมาตุนไว้ก่อนเพราะได้กินอีกทีก็ตีสี่นะฮะ ของกินเยอะมากในช่วงนี้ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาสั่งของข้าวตอนรอบดึกได้ปกติ กินอะไรกินอะไร โอเคครับนี่ก็ที่ซื้อมาทั้งหมดค่ำคืนนี้นะฮะเดี๋ยว ไปไหว้ศาลแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าตั้งแต่มามานี่วันหนึ่งยังไม่ได้ไหว้เพิ่งเพิ่งเห็นว่ามีศาลเดี๋ยวเอาพวงมาลัยไปไหว้ศาลก่อนนะครับ โอเคครับก็ กินอิ่มไปเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ ผ่านพ้นมาทั้งวันแล้วฮะก็สุดท้ายแล้วก็ชีวิตมัน ที่พวกผมอยู่ก็มันก็เป็นมีแค่นี้แหละฮะที่จะวนๆทุกวันนะเปลี่ยนอย่างเดียวก็คงเปลี่ยนแค่ของกินแต่ละวัน อะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็อาจจะแบบว่ามีไปกินข้างนอกบ้าง อะไรอย่างเงี้ยเออก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ชีวิต นะครับ
แล้วใครเขาลืมรัวๆเลยวะน่ะ
ก็ เต็มเต็มหนึ่งวันให้ดูสำหรับคนที่ เอ่อไม่รู้นะว่าชีวิตสตรีมเมอร์หรือว่านักแข่งแบบ full time มันเป็นยังไงครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับก็ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก็ พักผ่อนแล้วครับเตรียมนอนอาบน้ำ แล้วก็พรุ่งนี้เริ่มใหม่วน loop เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ ฝากเชียร์ด้วยนะครับสำหรับ MSC ชุดนี้นะครับ
เย้ อันนี้คือทุกคนเจอกันเหรอ
ผม Julio สคีตนะครับเพิ่มสคีตนะครับน้องนันโรกนันนะครับแล้วก็แมนเจ้าแมนนะครับแล้วก็เบื้องหลังอีกหลายๆคนนะครับโค้ช manager อะไรหรือก็ตามครับก็ฝากติดตามเชียร์ทีม
อันไหนคือพี่เอ๋อ
MSC ชลบุรีด้วย
ทำไมวะ
ครับ ใช่ไหม
โดนอะไร
ใช่ครับ
เออ นะฮะ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใน stream นะครับ หรือว่าใครมีคำถามหรือว่ามีคอนเทนต์ที่แบบว่า เฮ้ยพี่แกล้งนู่นนี่นั่นหรือว่าพี่ทำนู่นทำนี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เสนอกันมาได้พิมพ์พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไหนน่าสนใจแล้วผมรู้สึกว่าเออ น่าทำก็ทำนะครับ ก็โอเคฮะ ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้นะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแหละนะครับ หมดวัน ฝันดีนะครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบายครับ
เรื่องนี้ดีวะ